สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องผู้สุคนมาพ้อกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้าเพิ่มเติมคือว่ามื้อนี้สาวพิกุลจะพาพ่อแม่พี่น้องมาทำความสะอาดสวนเนาะค่ะเดี๋ยวสาวพิกุลจะถ่ายบรรยากาศก่อนและหลังให้เมืองเนาะค่ะ ว่ามันจะแตกต่างกันขนาดใดเด้อจ้าแต่ว่าสาวพิกุลอาจจะถ่ายบ่โดนไปไหนเนาะค่ะเพราะว่าลมมันแห้งมากเลยข้างนอกเดี๋ยวไปชมบรรยากาศก่อนและหลังเลยค่ะนี่จ้าพ่อแม่พี่น้องก็จะหกๆจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะเมือง หญ้าก็เกิดเต็มเนาะค่ะสาวพิกุลก็จะทำการถอนหญ้ามื้อนี้เลยเด้อจ้าเมืองมีเห็ดนำเจ้าจ้าพี่น้องเมืองจะเห็ดอีหยังสาวพิกุลก็บ่ฮู้เนาะค่ะเกิดหลายเด้อจ้าฝั่งนี้ก็เกิดเนาะค่ะ เมือง เมืองหญ้าก็จะเต็มไปหมดเลยเด้อค่ะพี่น้องสาวพิกุลก็จะถอนหมดนี่ เลยเด้อจ้าอันนี้ก็ไม้ที่สาวพิกุลเฮ็ดข้างทั่วเนาะค่ะสาวพิกุลก็ ถอนต้นทั่วทิ้งก็เอาไม้เพิ่นเก็บไว้เนาะค่ะเดี๋ยวสาวพิกุลก็จะแบกไว้หม้องอื่นเนาะค่ะ ลมก็แฮงมากเลยเด้อพี่น้องได้ยินบ่ค่ะ ขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะอันนี้ก็ต้นมะเขือเทศของสาวพิกุลก็ยังเหลืออยู่เนาะค่ะเมืองสาวพิกุลก็จะถอนออกให้หมดนี่เลยเนาะค่ะ นี่ต้นมะเขือเทศของสาวพิกุลเนาะค่ะ ก็สิหกจักหน่อยเดี๋ยวสาวพิกุลจะเฮ็ดให้แปลนเลยนะจ๊ะพี่น้องเดี๋ยวสาวพิกุลจะมาถ่ายเมืองอีกรอบนึงอันนี้ก็มองที่สาวพิกุลปลูกบัวหิมะแหละค่ะพี่น้องค่ะ สาวพิกุลก็จะเคลียร์พื้นที่ให้หมดเนาะ เมืองต้นดอกไม้ต้นหญ้าสาวพิกุลก็จะเก็บไว้ถอนแต่หญ้าทิ้งเนาะค่ะอันนี้ก็มะเขือเทศน้อยแม่พี่น้องหรือมะเขือเครือบ้านเฮาแม่พี่ น้องเห็นบ่ค่ะ แต่ยังพอได้กินเนาะค่ะเดี๋ยวสาวพิกุลก็จะเก็บไปใส่ตำบักหุ่งเนาะค่ะ นี่จ้ะ บรรยากาศ อันนี้ก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวสาวพิกุลจะให้เป็นจะใช้ให้พี่น้องมึงอีกรอบนึงเนาะค่ะ อันนี้กระทางนี้เนาะค่ะฝั่งนี้ส่วนมากสาวพิกุลจะปลูกเป็นดอกไม้อีกฝั่งหนึ่งสาวพิกุลจะปลูกเป็นผักเด้อค่ะเวลาหน้าร้อนมาเนาะค่ะ ดอกไม้ก็กำลังงามคือเก่าเนาะค่ะยังงามคือเก่า เมืองดอกดาวเรืองสาวพิกุลปลูกได้หกเดือนแล้วมันก็ยังงามคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ให้มันเป็นหูเป็นตาแล้วก็จะโชว์พ่อแม่พี่น้องอีกรอบนึงนะจ้าเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่มันแล้วเลยเด้อค่ะจ้าพ่อแม่พี่น้องสาวพิกุลกะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะอันนี้สาวพิกุลก็จะกองไว้นี่เนาะค่ะเพราะว่าถังขยะของสาวพิกุลมันเต็มต้องรอเขามา เอ่อ มาเก็บก่อนเนาะค่ะถึงจะเอาคนอันนี้ไปใส่ได้มันล้นมากเลย เมืองพี่น้อง สาวพิกุลก็ทำแล้วล่ะเนาะค่ะ โอ้ยเห็นหน่อยๆจังสี่สาวพิกุลกันเมื่อยเติบไปเด้อจ้าเมืองอันนี้สาวพิกุลก็ตัดลงหมดเนาะค่ะตัดให้มันสั้นๆเลย ทางนี้สาวพิกุลก็หักลงหมดเนาะค่ะ ตัดลงทุกอย่าง ถากทุกอย่างออกเนาะค่ะพี่น้องเมือง แปลนเอิดเติดเลยเนาะค่ะบัดนี้ ก็เห็นต้นมะเขือเทศชัดขึ้นเนาะค่ะ โอ้ยสาวพิกุลเมื่อยคักเมื่อยแน่พี่น้องก็สิแล้วเนาะค่ะเสียงลมก็แฮงนิดนึงสาวพิกุลก็บ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดเนาะค่ะเพราะว่า จักแม่นลมจักแม่นฝนแล่นเข้าแล่นออกอยู่เนาะค่ะกว่าสิแล้ว นี่จ้ะอันนี้อ่าหม้องสาวพิกุลปลูกบัวหิมะสาวพิกุลก็เอาใบมันถมไว้เลยเด้อจ้าเพื่อที่จะเป็นปุ๋ยเนาะค่ะทางเทิงนี่สาวพิกุลก็ถากเรียบร้อยเด้อจ้ะพี่น้อง เมือง อันนี้ก็บักเขือเทศเด้อสาวพิกุลก็สิมาเก็บมันเนาะค่ะมันเริ่มแดงหลายแล้วเนาะค่ะก่อนมันสิเน่าทิ้งหมดเนาะจ้า ส่วนอันที่สาวพิกุลถากแล้วสาวพิกุลก็จะใส่กล่องไว้แบบนี้เนาะค่ะให้เพิ่นเน่าแล้วสาวพิกุลจะจะเอาของมาปิดไว้ให้เพิ่นเน่าไว้เป็นปุ๋ยปีหน้าเนาะค่ะ เห็นบ่พี่น้องแบบนี้บ่ค่ะ สีดอกไม้กับสีสวยๆเนาะค่ะ ทางนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ หญ้าก็ตัดเรียบร้อยเนาะค่ะ เมืองต่อไปค่ะพี่น้อง ถึงจะแบบว่าทำความสะอาดสวนสิบ่ perfect ปานใดแต่ว่า ก็ดีกว่าบ่ได้เฮ็ดเนาะค่ะพี่น้อง เมืองจ้ะ บรรยากาศโดยรวมเสร็จเรียบร้อย แล้วเด้อค่ะ จ้าพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่สาวพิกุลเฮ็ดสวนแล้วเนาะค่ะสาวพิกุลกับเขามาตำน้ำพริกปลาทูเด้อจ้าหรือว่าป่นปลาทูใส่เห็ดเนาะค่ะมีไข่ต้มมีผักเต็มจานเลยนะจ้ามีทั้งผักสดผักต้มมาค่ะพ่อแม่พี่น้องมาแซ่บๆนำกันจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีอีกรอบเด้อจ้า <laughs> หลังจากที่สาวพิกุลเฮ็ดสวนแล้วเนาะค่ะสาวพิกุลก็ได้เข้าครัวเฮ็ดป่นปลาทูใส่เห็ดเด้อจ้าแล้วก็มีไข่ต้มเด้อจ้ามีผักลวก มีผักสด มาจากพ่อแม่พี่น้องมาแซ่บๆเลยค่ะ สาวพิกุลก็หนึ่งข้าวเหนียวให้ลูกกินกับไก่ทอดเนาะค่ะสาวพิกุลก็จะเอาข้าวเหนียวเลยค่ะ กิน นำ มาพี่น้องแซ่บๆนำกันเลยค่ะ สาวพิกุลกับป่นบ่เผ็ดปานใดเนาะค่ะเพราะว่าลูกเพิ่นอยากจิ้มน้ำสาวพิกุลก็เลยเอาพริกทอดที่สาวพิกุลทอดกินกับขนมจีนนะจ๊ะ มากินแกมเนาะค่ะ แซ่บพี่น้องมั้ย ไข่ต้ม สาวพิกุลก็เฮ็ดสวนเมื่อยหลายพี่น้อง อันนี้ขนาดสวนมันใหญ่ส่ำเขาเจ้าเด้ คันสวนใหญ่ส่ำเขาเจ้าสาวพิกุลตายแท้ๆ เฮ็ดงานแล้วก็แล่นไปเฮ็ดสวนเฮ็ดสวนแล้วก็แล่นมาเฮ็ดกับข้าวนะคะ เฮ็ดสวนแล้วก็เป็นเวลาเฮ็ดกับข้าวพอดีพอดี หน่อไม้ฝรั่งจ้ะ ปีนี้สาวพิกุลก็เฮ็ดสวนแค่นี้แหละค่ะ เพราะว่าเราทำความสะอาดแล้วก็เตรียมไว้ปีหน้าเนาะค่ะ ปีหน้าพุ่นละค่ะ เดือนมีนาสาวพิกุลจะออกไปเฮ็ดสวนอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ เฮ็ดจ้ะพี่น้อง แซ่บๆมา มากินกัน ปีหน้าสาวพิกุลก็จะปลูกถั่ว ปลูกฟักทอง ปลูกมะเขือเทศ ปลูกบัวหิมะพี่น้องปีหน้า เพราะว่าเตรียมพันธุ์ไว้แล้วเนาะค่ะ มีครบทุกอย่างแล้วถั่วเฮาเก็บไว้ปีนี้ เม็ดมันจากปีนี้เนาะค่ะไว้ปลูกปีหน้า ฟักทองที่สาวพิกุลปลูกเด้อพี่น้อง เป็นฟักทองของญี่ปุ่นเด้อจ้ะบ่แม่นฟักทองไทยดอก ฟักทองไทยมันปลูกยากมันร้อนบ่พอเนาะค่ะ ว่าสาวพิกุลบ่มีอ่ะเขาเอิ้นอิหยัง Green House ไหมค่ะ หรือว่าบ้านที่ว่าทำให้อากาศมันร้อนเนาะค่ะ แต่ว่าฟักทองญี่ปุ่นมันปลูกง่าย สาวพิกุลปลูกทุกปีค่ะ ยกเว้นปีนี้ฟักทอง ว่าปลูกแล้วก็ สาวพิกุลไม่ได้เป็นคนมักกินฟักทองนะจ๊ะแต่ว่ามักปลูกเอาไปแจกชาวบ้านเนาะค่ะ ผักที่สาวพิกุลปลูกก็บ่แม่นผักไทยดอกจ้ะ เป็นผักประเทศนี้แหละทั่วก็ทั่วประเทศนี้เนาะค่ะ ทั่วไทยมาปลูกนี่ก็ปลูกยากนะจ๊ะ ถ้ามีบ้านทำความร้อนเนาะค่ะ ถือว่าเฮ็ดให้ห้องมันร้อนเนี่ย สามารถปลูกได้ทุกอย่างพี่น้อง แต่สาวพิกุลบ่มีเด้อจ้ะ อ๋อแซ่บ จะแม่นแซ่บหรือบ่แม่นเมื่อยบุ หิวข้าวหลาย เฮ็ดสวนกับฟ้ามันแล้วเนาะค่ะพี่น้อง จะข้าวหนึ่งแดดออก จะข้าวหนึ่งฝนตก แล่นเข้าแล่นออกอยู่ค่ะ แต่ผลสุดท้ายก็แล้วเนาะค่ะ แอร์ข้าวโพดค่ะ หวานหวาน ไข่ต้มค่ะ มื้ออื่นเนาะค่ะ สาวพิกุลมาจะตื่นแต่เช้าไปเมืองเห็ด สิไปลอยเอาเห็ดคุณยายวรนาถนะจ๊ะ <laughs> ในความรู้สึกสาวพิกุลสาวพิกุลคิดว่ามันยังเหลืออยู่ไหมคะ สาวพิกุลสิไปหาเมืองมื้ออื่น ถ้าฝนบ่ตกเด้อจ้ะ สาวพิกุลสิตื่นแต่เช้าไป สาวพิกุลจะกลับมาเฮ็ดงานเนาะค่ะ มาลุ้นเป็นหมู่สาวพิกุลเด้อจ้าว่ามื้ออื่นสาวพิกุลสิได้เห็ดบ่เนาะค่ะ จากสาวพิกุลก็หวังว่า สาวพิกุลจะบ่พ้อคุณยายวรนาถได้อจ้ะมื้ออื่น ถ้าสาวพิกุลมาสาวพิกุลจะจัดแกงเห็ดเลยมื้ออื่นนี่ แกงเห็ดใส่หน่อไม้เนาะค่ะแซ่บหลาย แต่ตอนนี้เรากินป่นปลาทูไปก่อน <laughs> อันนี้ก็สาระแหน่เด้อจ้ะ แซ่บๆพี่น้อง ป่นปลาทูใส่เห็ดเป็นอย่างที่แซ่บมากในเห็ดเด้อจ้ะ อืม อันนี้ผักลวกเลยจ้ะ ผักกาดลวก ข้าวกันเหนียวเหนียว เป็นข้าวไหม้เนาะค่ะ แช่โดนโพด สาวพิกุลขอขอบบุญขอบคุณสุผู้สุคนนะจ้าที่เขามากดติดตามให้สาวพิกุลที่เขามารับชมคลิปของสาวพิกุล สาวพิกุลดีใจหลายหลายแม่พี่น้องเฮ็ดคลิปไปมีคนมาเมืองแหม ตอนแรกที่สาวพิกุลเฮ็ดคลิปนะจ๊ะ ตอนเริ่มแรกเลย สาวพิกุลว่าโอ๊ย คนเฮ็ด YouTube ก็หลายสิมีคนมาเมืองเฮาบ่น้อคลิปเฮาก็บ่ได้เป็นตาเมืองคือผู้อื่นเขา แต่ว่าก็มีสาวพิกุลดีใจหลายหลายสาวพิกุลขอขอบบุญขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ที่เขามากดติดตามให้สาวพิกุล ถึงจะย่างสากว่าเขาแต่เฮาก็ย่างเนาะค่ะ ทุกการติดตามเนี่ย คือรางวัลของคนเฮ็ด YouTube เป็นเนาะค่ะ เดินช้าแต่ก็เดินเนาะค่ะสักวันมันต้องเป็นของเฮาพี่น้อง จ้าจังไดมื้ออื่นพี่น้องก็ ไปติดตามรับชมกับสาวพิกุลเด้อจ้าไปรุ่นซอยสาวพิกุลเด้อจ้าว่าเฮาสิได้เฮ็ดบ่เนาะค่ะแล้วก็ไปรุ่นนำว่ามื้ออื่นเฮาสิพ้อคุณยายวรนาถบ่เด้อค่ะถ้าเฮาพ้อคุณยายวรนาถพ่อแม่พี่น้องไปซอยสาวพิกุลไล่คุณยายวรนาถได้เด้อจ้าข้าเจ้าหวงเฮ็ดหลาย จ้าจังไดสาวพิกุลก็ขอขอบบุญขอบคุณสุผู้สุคนเด้อจ้าที่เขามารับชมคลิปของสาวพิกุลที่สละเวลาของท่านมานั่งรับชมคลิปของสาวพิกุลเด้อค่ะแล้วก็ทุกท่านที่เขามากดติดตามให้สาวพิกุลนั้นคือกำลังใจ ที่ดีมากๆเฮ็ดให้สาวพิกุลเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้ามื้อนี้สาวพิกุลก็อิ่มแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวจังไดก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าไปพ้อกันอยู่ป่าเฮ็ดหรือว่าพ้อกันอยู่ในสวนก็ติดตามตอนต่อไปเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้สาวพิกุลก็ขอฝากไว้แค่นี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ